ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อตอนว่า จุดหมายปลายทาง ระบบดาวเฮดฮันเตอร์ สถานีอวกาศตระกูลอี นี่เป็นแบบจำลองกาแล็กซี่รุ่นที่สาม ซึ่งได้รับการออกแบบมาให้แนวหน้าเป็นจุดรับคำสั่ง ห่างไกลจากศูนย์กลางของอารยธรรมมนุษย์ มีเครื่องสแกนตะข่ายสี่เครื่องขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นคุณสมบัติทั่วไปของสถานีอวกาศ ทำให้ผู้บัญชาการสถานีอวกาศ ตรวจสอบสถานการณ์ในสนามรบทั้งหมดได้ในระยะไกล หลังจากที่เรือรบประจันบานลงจอดที่สถานี ฮั่นหลางและอีจงเฮ่อก็เดินออกมาจากเรือรบไปยังช่องโปร่งใสที่ส่องแสงขนาดใหญ่ อีจงเฮ่อพลันยิ้มออกมา ข้าไม่ได้แจ้งให้กับคุณหนูทราบ อยากทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจ คุณชายคงจะไม่ว่าอะไรใช่หรือไม่ ไม่ ฮั่นหลางพลันตอบกลับไปอย่างชัดเจน ระหว่างเดินทางไปยังห้องควบคุมส่วนกลาง อีจงเฮ่อได้เห็นห้องโถงที่เต็มไปด้วยยามรักษาการอย่างแน่นหนา เขาขมวดคิ้วก่อนจะเร่งฝีเท้าเข้าไป คุณหนูอยู่ในที่ประชุม และผู้บัญชาการทั้งหมดอยู่ในที่แห่งนั้น ไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบ รีบเข้าไปข้างในได้เลย ทหารผู้เฝ้าประตูทำความเคารพแบบทหารกับอีจงเฮ่อและกล่าวออกไป ใบเมเปิลโบราณอยู่ในระบบการจัดการแบบทหาร และครอบครัวอีก็เป็นเสมือนกับกองทัพขนาดใหญ่ ฮั่นหลางเดินตามอีจงเฮ่อเข้าไปในห้องควบคุมส่วนกลาง จากด้านหลัง มีคนนับสิบคนที่นั่น และพวกเขาก็เป็นผู้บัญชาการระดับสูงทั้งหมดของครอบครัวตระกูลอี อีเว่ยเว่ยนั่งอยู่กลางห้องประชุม สีหน้าของเธอยังคงสวยเหมือนกับก่อนหน้านี้ หากแต่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ข้างๆของเธอ คือพ่อบ้านอีหัว ซึ่งเป็นชายแก่ที่ดูกระฉับกระเฉงและใจดี และยังมีใบหน้าที่ฮั่นหลางรู้สึกคุ้นเคยอยู่หลายคน ที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวของอีเว่ยเว่ย ในตอนนี้พวกเขาต่างก็ทำหน้าที่สำคัญของครอบครัว อีจงเฮ่อได้ไปยืนเคียงข้างเหล่าพี่น้องของเขา และทุกคนก็หยุดพูดเมื่อเห็นฮั่นหลาง รอยย่นบนใบหน้าของชายแก่ที่อยู่บนใบหน้าของพ่อบ้านอีหัวพลันเรียบขึ้น ก่อนที่เขาจะยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนให้กับฮั่นหลาง ในขณะที่อีเว่ยเว่ยมีสีหน้าลังเลใจ พร้อมทั้งหน้าของเธอก็กลายเป็นสีแดง ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และไม่ทราบว่าควรจะทำอย่างไร พวกเจ้าคุยกันต่อ ข้าจะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ฮั่นหลางยิ้มและขอโทษที่เขามาขัดจังหวะการสนทนา เขาพบเก้าอี้ในมุมห้อง และนั่งลงอย่างเงียบๆ ฟังการสนทนาของพวกเขา มันเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ข้าขอแนะนำให้พวกเราส่งกองทัพไปยังระบบดาวเฮดฮันเตอร์ และสร้างความกดดันให้กับพวกเขาในทันที ไม่ดีไม่ดี ท่านหลอดได้กล่าวเอาไว้ในก่อนหน้านี้ว่า เราจะต้องดีกับพวกมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในระบบเฮดฮันเตอร์ เราไม่สามารถบังคับพวกเขา คนต่างดาวเหล่านี้มีความสามารถที่สมบูรณ์มาก ถ้าพวกเรากดดันพวกเขาด้วยกำลังแล้วก็ ผลที่ตามมาก็อาจจะเป็นการต่อต้านที่รุนแรงขึ้น ต่อต้านงั้นหรือ เราไม่ได้รับข่าวจากท่านลอร์ดมาเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้ว บางทีท่านลอร์ดอาจจะถูกควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้น หรือบางทีอาจจะถูกฆ่าแล้วก็เป็นไปได้ นั่นเป็นเพียงผลสรุปของเจ้า ด้วยพลังของท่านลอร์ดแล้ว จะถูกฆ่าโดยกลุ่มคนต่างดาวได้อย่างไร แล้วเจ้าจะอธิบายได้อย่างไร ว่าทำไมพวกเราถึงไม่ได้รับข่าวจากท่านลอร์ดมาเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้ว ระบบดาวเฮดฮันเตอร์มีระบบป้องกันแบบไร้สายอยู่แล้ว และเป็นระบบป้องกันสัญญาณคุณภาพสูงที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังของอารยธรรมก่อนยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งเราไม่สามารถเจาะเรดาร์ได้ ถ้าท่านลอร์ดต้องการติดต่อกับพวกเรา เขาจะต้องสั่งให้เรือรบออกมาจากดาวเฮดฮันเตอร์ก่อน เขาถึงจะสามารถติดต่อกับพวกเราได้ บางทีท่านลอร์ดรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องทำ นั่นเป็นเหตุผลที่เขายังไม่ติดต่อกับพวกเรา คำอธิบายของเจ้ามันกว้างไกลมากเกินไป เป็นเพราะคนต่างดาวของระบบเฮดฮันเตอร์มีกองกำลังรบที่มีประสิทธิภาพ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราจึงต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของท่านลอร์ดมากกว่าปกติ ท่านลอร์ดเป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์มาก เขาสั่งพวกเราไว้ก่อนว่าไม่ให้พวกเราเข้าไปในระบบดาวเฮดฮันเตอร์ ดี ผู้บัญชาการไม่อยู่แล้ว เราต้องมีความยืดหยุ่น และการตัดสินใจก็ควรขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ฮันหลางฟังอยู่ครู่หนึ่ง และเข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังโต้เถียงกัน อีจงเฮอพันกล่าวไว้ว่า คนต่างดาวที่ระบบเฮดฮันเตอร์ต่างรู้สึกหวงแหนลานดาวคุณอย่างเหนียวแน่น พวกเขาได้ครอบครองบางส่วนของวิทยาการและเทคโนโลยีที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังของอารยธรรมก่อนยุคประวัติศาสตร์ และกลายเป็นอาณาจักรอิสระ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความปรารถนาดี อีกูฮง เขาได้เดินทางไปที่ระบบดาวเฮดฮันเตอร์เพื่อเจรจากับผู้นำต่างดาวที่นั่น จนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับตั้งแต่ที่อีกูฮงได้เข้าสู่ระบบดาวเฮดฮันเตอร์ และเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา หรือส่งสัญญาณกลับมาหาพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มกังวลว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น บางคนรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องบุกเข้าสู่ระบบดาวเฮดฮันเตอร์เพื่อช่วยเหลือชีวิตของอีกูฮง และก็ยังมีบางคนที่ยังคงเชื่อในพลังของอีกูฮง ว่าเขายังคงสบายดี และการเฝ้ารอและจับตาดูก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ฮันหลางมองไปที่อีเว่ยเว่ย ในตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาล หลานสาวคนเดียวของอีกูฮง แต่ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องตัดสินใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ถนัดมากนัก ท่านในนั้นฮันหลางรู้สึกว่าสถานการณ์นี้อีเว่ยเว่ยน่าสงสาร และคำพูดบางอย่างได้ผุดขึ้นในหัวของเขาเป็นเวลานานมากแล้ว และในตอนนี้ฮั่นหลางได้พูดพุ่งออกมาอย่างอดไม่ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในนามของใบเมเปิล แม้ว่าเสียงของเขาจะไม่ได้ดังมากนัก แต่ทุกคนก็หยุดพูดและหันไปมองที่ฮั่นหลางที่นั่งอยู่ตรงมุมห้อง อีหัวพันยิ้มออกมาและพูดว่า คุณชายฮั่นหลาง ท่านพอจะแนะนำได้หรือไม่ อีหัวดูเหมือนจงใจจะพูดชื่อของฮั่นหลาง ซึ่งทำให้คนในห้องนี้ที่ไม่รู้จักฮั่นหลาง มองก็ยังจริงจัง แม้ว่าฮั่นหลางจะไม่รู้จักชื่อของเขา แต่อย่างไรก็ตาม ฮั่นหลางก็เป็นคนพิเศษในกาแล็กซี่ นับตั้งแต่ที่เขาได้เข้าร่วมการชุมนุมทางช้างเผือกครั้งล่าสุด ฮั่นหลางไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยิ้มและพูดออกมาว่า จากที่ข้าฟังมาเมื่อครู่ ดูเหมือนว่า เรื่องของการเข้าไปสำรวจ เพื่อดูว่าท่านลอร์ดมีความปลอดภัยหรือไม่ มีเสียงคัดค้าน เพียงแค่ท่านลอร์ดได้ออกคำสั่งว่า ห้ามบุกเข้าไปในระบบดาวเฮดฮันเตอร์ การเข้าไปในระบบดาวเฮดฮันเตอร์อาจจะขัดกับความปรารถนาของเขา และก็เป็นไปได้มากที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนต่างดาวในท้องถิ่นนั้น นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเจ้าลังเล ระหว่างทางมาที่นี่ข้าได้ยินมาจากอีจงเฮอ ถึงแม้ว่าลานดาวคุณจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ยังมีนักธุรกิจซึ่งทำการค้าขายให้กับต่างดาวเหล่านี้ และซื้อหาอาหารพิเศษจากท้องถิ่นเหล่านั้นได้ด้วย ในลานดาวขุน พวกเขาชาวพื้นเมือง ยินดีต้อนรับนักธุรกิจ ถ้าพวกเจ้ารู้สึกกังวลเกี่ยวกับท่านลอร์ดของพวกเจ้า ก็เพียงแค่หาคนปลอมตัวเข้าไปเป็นนักธุรกิจเพื่อไปยังที่แห่งนั้น โดยวิธีนี้มันก็จะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของท่านลอร์ด และยังสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับเผ่าต่างดาวพื้นเมืองของระบบดาวเฮดฮันเตอร์ แต่ถ้าหากเราถูกจับได้เมื่อปลอมตัวเป็นนักธุรกิจล่ะ ผู้บัญชาการของใบเมเปิลพันถามออกไป ง่ายมาก เจ้าก็เพียงแค่ไม่ยอมรับว่าเป็นนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับใบเมเปิล จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็จะไม่มีความขัดแย้งใดๆ ฮันหลางพันกล่าวออกไปอย่างชัดเจนว่า ถ้าพวกคุณยังคงกังวลใจอยู่ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ผู้บัญชาการทุกคนพลันพยักหน้า พวกเขารู้สึกว่าความคิดของฮั่นหลางเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ การสอดแนมในนามของนักธุรกิจดูเหมือนว่าจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการกดดันเหล่ากองทัพพวกเขา ในขณะที่ฮั่นหลางได้ยินอีหัวไอออกมาเบาๆ อีเว่ยเว่ยก็ลังเลและประกาศออกไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาอย่างเร่งรีบ ดี เราทำตามความคิดของฮั่นหลาง เจ้าจินเซงไปเตรียมเรือบรรทุกขนาดเล็กเพื่อการค้า เลือกลูกเรือที่ฉลาด หลังจากที่ทำทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็แจ้งให้ข้าทราบ รับทราบ ผู้บัญชาการที่มีชื่อว่า อีจินเซง พลันกล่าวออกไปเสียงดัง ดีมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ทำการยกเลิกการประชุม อีเว่ยเว่ยเงยหน้าขึ้น มองไปที่เพดานและพูดออกมา เหล่าผู้บัญชาการออกไปจากห้องโถงอย่างต่อเนื่อง และผู้คนที่ได้เห็นฮั่นหลางก่อนหน้านี้ ต่างก็รีบวิ่งเข้าไปหาเขาเพื่อกอดต้อนรับ ดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนยินดีมากที่ฮั่นหลางยังมีชีวิตอยู่ ฮั่นหลางได้ยินอีจงเฮอพูดประกาศการเดินทางของฮั่นหลางกับเหล่ากลุ่มพันธมิตร มันทำให้เหล่าผู้บังคับการคนอื่นรู้สึกตกใจและทึ่ง มันควรจะเป็นที่รู้จักกันดีว่าในปีที่ผ่านมาฮั่นหลางเป็นแชมป์ในการชุมนุมทางช้างเผือก และทำการสำรวจอาณาจักรสาบสูญแห่งที่สองภายในหนึ่งปีอย่างนั้นหรือ ในขณะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ฮั่นหลางประสบความสำเร็จอย่างมาก จนแม้แต่กลุ่มผู้บัญชาการกลุ่มนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมเขา จากนั้นอีจงเฮอก็ได้พูดถึงการตายของขุนศึกมาจิงกง และพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้วีรบุรุษเหล่านั้นตายลงในสนามรบทีละคน และทุกคนก็เงียบไป คนสุดท้ายที่เดินออกไปคืออีหัว เขาตบเบาๆบนบ่าของฮั่นหลาง พร้อมด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย ก่อนที่เขาจะปิดประตูและเดินออกไป ในขณะนั้นมีเพียงอีเว่ยเว่ยและฮั่นหลางที่เหลืออยู่ในห้องประชุม อีเว่ยเว่ยมีหน้าตาเหมือนกับสาวน้อยที่ขี้อายในความรัก ฮั่นหลางพลันยิ้มออกมาและพูดว่า ข้าคิดว่าเจ้าดูดีกว่าในชุดกระโปรง แม้ว่าชุดหนังสีดำจะดูเซ็กซี่ แต่มันดูเป็นผู้ใหญ่มากเกินไป ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปเปลี่ยนชุด อีเว่ยเว่ยลังเลและถามฮั่นหลางออกไป ไปสิ แต่ห้ามไกลเกินหนึ่งกิโลเมตรจากข้า ฮั่นหลางพลันกระซิบออกไป หนึ่งกิโลเมตร ภายในหนึ่งกิโลเมตร ข้าสามารถทำอะไรก็ได้ อย่างที่ข้าต้องการงั้นหรือ สีหน้าที่ดูจริงจังของอีเว่ยเว่ยที่บังคับเอาไว้ในระหว่างการประชุม แต่ในขณะนี้ใบหน้าของเธอกลายเป็นเพียงแค่สาวน้อยที่กำลังตื่นเต้น ฮั่นหลางพยักหน้า บางทีอีเว่ยเว่ยอาจจะตื่นเต้นมาก เธอวิ่งเข้ามากอดฮั่นหลางและจูบเขา ก่อนที่เธอจะหน้าแดงขึ้น และวิ่งไปที่ด้านหลังห้องประชุม ไปที่ห้องทำงานของเธอ ราวกับว่ากลัวฮั่นหลางจะมอง จึงได้ล็อกประตู หลังจากนั้นไม่นาน อีเว่ยเว่ยก็ออกมาในชุดสีม่วงเซ็กซี่เล็กน้อย และปรากฏตัวในมุมหนึ่งของห้องประชุม พร้อมกับการตรวจสอบตัวเอง จากเงาสะท้อนที่มองเห็นอยู่บนหน้าต่างบานใหญ่ แม้แต่บรรยากาศก็ยิ่งดูผ่อนคลายลง เมื่ออีเว่ยเว่ยทำการถอดชุดสูทสีดำที่ทำมาเป็นพิเศษออก ถอดถุงมือและเผยออกมาเป็นผิวขาวไร้ที่ติของเธอ เธอรู้สึกได้ถึงอิสระที่รอคอยมานานแสนนาน ฮั่นหลางสังเกตอย่างละเอียด ทั้งหมดนี้รอยยิ้มของอีเว่ยเว่ย อีเว่ยเว่ยทำให้จิตใจและร่างกายของฮั่นหลางผ่อนคลายลง บางครั้งคนที่เป็นแบบอีเว่ยเว่ยรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรียบง่าย อย่างเช่นฮั่นหลางสามารถช่วยให้เธอสวมชุดได้ และเธอก็หัวเราะคิกคักออกมาอย่างมีความสุข พร้อมด้วยใบหน้าที่สดใส และความพึงพอใจนี้ก็มีอิทธิพลต่ออารมณ์ของฮั่นหลาง นำขวดไวน์ออกมาสักสองสามขวด จากคอลเลกชันไวน์ที่มีค่าของครอบครัวตระกูลอี ทั้งสองดื่มคนละสองสามแก้ว พร้อมกับกินขนม และเริ่มคุยกันเบาๆ ไม่กี่ชั่วโมง อีเว่ยเว่ยและฮั่นหลางก็ทำในสิ่งที่คนอื่นเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดามาก เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน เอ สี่สิบสาม ฮั่นหลางไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นหัวข้อที่หนักขึ้น ในขณะนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าพอใจ อีเว่ยเว่ยต่างกับเด็กสาวคนอื่นๆ เป็นช่วงเวลาที่หาได้ยากของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องการปล่อยให้เธอยังคงมีอิสระและหวังว่าเธอจะไม่มีความกังวลใดๆ แต่น่าเสียดายที่อีหัวได้เคาะประตู อีเว่ยเว่ยเดินไปเปิดประตูด้วยอาการขี้อายเล็กน้อย จากนั้นก็ได้เปิดตัวในชุดสาวน้อยที่ดูน่ารักของเธอให้กับอีหัวได้เห็น หลังจากที่อีหัวกล่าวชมเชยอีเว่ยเว่ยด้วยคำพูดไม่กี่คำที่เขากล่าวออกมา อีจินเซ็งก็ได้เตรียมการเสร็จสิ้นตามที่เธอได้ขอเอาไว้แล้ว ฮั่นหลางวางแก้ว เขาลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า ให้ข้าไปกับพวกเจ้าด้วย ข้าจะปลอมตัวเป็นนักธุรกิจด้วย เจ้าจะไปด้วยงั้นหรือ อีเว่ยเว่ยพลันบุ้ยปาก และพูดออกมาอย่างไม่เต็มใจ ใช่ ข้ามีเหตุผลสำคัญมากที่จะต้องไปดูแลคุณปู่ของเจ้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงอยากจะไปที่นั่น ระบบดาวเฮดฮันเตอร์ ฮันหลางกล่าวออกไปอย่างจริงจัง อีหัวไม่ได้คัดค้านใดๆ ไม่เหมือนกับอีเว่ยเว่ยที่ดูมีอาการลังเล เขาได้ยินเรื่องราวของฮั่นหลางจากอีจงเฮ่อมามากแล้ว และมันก็แตกต่างจากความรู้สึกของสาวน้อยอย่างอีเว่ยเว่ย อีหัวเห็นได้ชัดว่าฮั่นหลางต้องการพบกับอีกูฮง เพราะสาวกมืดที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่คุกคามต่อมนุษย์ทุกคนในกาแล็กซี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก ดังนั้นฮั่นหลางจึงต้องการพบกับอีกูฮงอย่างจริงจัง แม้ว่าครอบครัวอีจะออกมาจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอีหัวจะไม่สนใจเพื่อนร่วมชาติ หรือคนที่อาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ ดังนั้นอีหัวจึงสนับสนุนการตัดสินใจของฮั่นหลางอย่างเต็มที่ เนื่องจากที่เขาเป็นลูกผู้ชาย ถึงแม้ว่าเมื่ออยู่กับอีเว่ยเว่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายเป็นเลิศ แต่เขาก็ยังมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ คุณหนู ในเมื่อคุณชายฮั่นหลางต้องการพบกับท่านหลอดด้วยธุระที่สำคัญมาก พวกเราก็ควรปล่อยให้เขาไป ไม่นานคุณชายฮั่นหลางก็จะกลับมา อีหัวพันกล่าวขึ้น อีเว่ยเว่ยรู้สึกหงุดหงิด กลับไปที่ออฟฟิศของเธอ เพื่อใส่ชุดสีดำแย่ๆที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ และสวมถุงมือสีดำ รองเท้าบูทสีดำ เมื่อเธอกลับมาที่ห้องประชุม เธอก็พบว่าฮั่นหลางอยู่ที่ประตู มองไปที่อีเว่ยเว่ย ฮั่นหลางยิ้มและพูดออกมาว่า ลาก่อน เขาและอีหัวพลันปิดประตูเบาๆ ออกไปจากที่เทียบท่าของสถานีอวกาศ อีเว่ยเว่ยพลันถอนหายใจยาวออกมา ในขณะที่ออกไปนอกหน้าต่างสูง จากพื้นจรดเพดานสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีสิ้นสุด ทำไมต้องเป็นชุดเดรส กางเกงขาสั้น เครื่องประดับ รองเท้าขนาดเล็ก หรือแม้แต่ส้นสูงงั้นหรือ แต่อีเว่ยเว่ยก็ไม่มีคำตอบสำหรับคำพูดเหล่านี้ แต่เธอยังคงเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้ แม้ว่าเธอไม่สามารถสวมใส่มันได้ในเวลาปกติ และในทุกที่ที่เธอไป ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือว่ายานอวกาศส่วนตัวของเธอ บางทีเธออาจกำลังมองหาบางสิ่ง หรือใครบางคน ด้านนอกหน้าต่างของเรือรบขนส่ง ระดับด้วงสีทองจากสถานีอวกาศ และเดินหน้าไปยังระบบดาวเฮดฮันเตอร์